ตอนนี้นัดอยู่ที่เยาวราชในลอนดอนนะครับ วันนี้จะพาไปตะลุยกินร้านอาหารจีน ร้านอาหาร Asian ร้านอาหารไทยจีนประมาณ ห้าถึงหก ร้าน มันไม่มีในเมนูทุกคน มันเป็นแบบเมนูลับ โค้ดลับที่เราต้องบอกเขาว่าเอา แอล เอส อี fried rice เหมือนหมูทอดในราดหน้าไข่อะ Probably the best roast duck in London ก็คืออาจจะเป็นเป็ดย่างที่อร่อยที่สุดในลอนดอนก็ได้ ทุกคนดูเป็ดดิเขาหั่นมาชิ้นหนาแบบเนี้ยแต่กัดเข้าไปแล้วคือนุ่มแต่ไม่เลี่ยน อร่อย ชานมแก้วนี้เป็นชานมที่แพงที่สุดในชีวิตของนัทเลย แพงมาก ไหน ขอลองหน่อย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NutApiwich นะครับ ตอนนี้นัทอยู่ที่เยาวราชในลอนดอนนะครับ ไม่ได้อยู่ในเยาวราชกรุงเทพนะฮะ วันนี้จะพาไปตะลุยกินร้านอาหารจีน ร้านอาหาร Asian ร้านอาหารไทยจีนประมาณ ห้าถึงหก ร้านนะครับที่ plan เอาไว้ แต่ว่าก็อาจจะงอกงอกมาอีก ถ้าเกิดว่ามันแบบเฮ้ยร้านนี้ก็น่ากินร้านนั้นก็น่าเข้า เพราะว่าที่ research ไว้จริงๆแล้วอะ research มาประมาณ แปดถึงสิบ ร้าน แต่ว่าท้องน่าจะรับไม่ไหว เพราะว่าวันนี้อยู่คนเดียวด้วยไม่มีเพื่อนมานั่งทานนะครับ ก็จะต้อง finish ทุกอย่างด้วยคนเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเยาวราชแบบกว้างๆก่อนแป๊บนึงเลยจะเข้าไปที่ร้านอาหารร้านแรกแล้ว คือส่วนใหญ่ร้านในย่านเยาวราชเนี่ยจะเปิดเที่ยงนะครับ ย่าน Chinatown เนี่ยจะเปิดเที่ยงก็มาสักหลังเที่ยงเนี่ยก็จะได้กินเลย ถ้าเกิดว่ามา สิบเอ็ดโมงเนี่ยตอนนี้มัน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะก็เลยรอเวลาให้ทุกร้านมันเปิดแล้วค่อยถ่ายคลิป เพราะว่าตอนแรกบรรยากาศมันแบบเหงาๆแต่พอใกล้เที่ยงปุ๊บคนก็เยอะเลย เดี๋ยวร้านแรกที่จะเข้าเนี่ยชื่อว่า Wong Kei ก่อนนะครับ มี feel แบบ feel แบบจีนฮ่องกงไหม โอเคทุกคนพอเข้ามาในร้านเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในฮ่องกงเลย แบบบรรยากาศไว้แบบจีนฮ่องกงมากๆ คือตอนเนี้ยนัดนั่งแชร์โต๊ะกับอีกคนนึงอยู่คือโต๊ะอ่ะมันเป็นโต๊ะยาวใช่ป่ะแล้วก็สองสองแต่ว่าอ่านัดมาหนึ่งคนอีกคนนึงเนี่ยเขาก็มาคนเดียวแต่เขาอ่ะนั่งอยู่ก่อนแล้วนะครับนัดก็มาที่นี่นะก็เลยมาแชร์โต๊ะกับเขาก็เหมือนในฮ่องกงอ่ะก็ก็นั่งต้องนั่งนั่งแชร์โต๊ะกันนะครับเปิดดูเมนูเนี่ยเมนูที่เนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยมีแบบหมูแดงข้าวผัดมีหมูกรอบมีเป็ดมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดเลยเป็นเมนูสไตล์แบบจีนๆฮ่องกงนะครับแต่ว่าที่เราสั่งไปเนี่ยคือจะเป็นข้าวหน้า pork chop นะครับก็พอดูรีวิวมาแล้วเห็นบอกว่าอันนี้มันเป็นเมนูเด็ดของร้านเดี๋ยวลองดูว่าจะเด็ดแค่ไหน ที่นี่เขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบชาร้อนแบบนี้ โอ้ควันร้อนๆเลย อืม ชาหอมมาก ชาอร่อยนะ แต่ว่าอยากได้น้ำแข็ง ไม่ชอบกินชาร้อน Pork chop ดูดีเลยทุกคน หอมมากอ่ะ คืออันนี้จะมีแบบหมูมาสองชิ้นบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วเขาก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็ดูแบบไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่นะ หมูนุ่ม หมูนุ่มมาก คิดถึงการกินข้าวกับหมูทอดมากๆเลยอะ น้ำหมูมันนุ่มมากเลยนะ ไม่เหนียวเลยอร่อยเลย ข้างนอกกรอบแบบเบาๆ ข้างในหมูนุ่มๆ ไอตัวผักกับกระเทียมที่เขาผัดมามันหอมเลยนะ แต่ว่าเสียดายไปนิดนึง ไอกระเทียมอ่ะมันน้อยไปหน่อย ไม่งั้นจะแบบจะสุดยอดมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะ add พริกเข้าไปเพิ่มเพิ่มความ chilli ให้กับอาหาร ใครสายเผ็ดก็ มาเลย อันนี้นะคิดถึงอาหารเผ็ดๆมาก อืม Chili oil ก็เผ็ดดีนะ โอ้ chili oil ก็เผ็ดดีนะ แบบหอมๆ แล้วพอกินกับหมูอ่ะมันช่วยชูรสอ่ะดีมาก พอใส่พริกแล้วแบบรสชาติ เปลี่ยนเลยมันอร่อยมากขึ้นนะ จริงๆอยากจะลองสั่งอีกสัก อย่าง แต่ว่าไม่ได้เราต้องกินหลายร้าน Happy มากได้กินอาหารไทยจีนสักที คิดถึงอาหารไทยสุดๆนะฮะหลังจากออกมาจากร้าน Wong Kei เนี่ย ด้านซ้ายเลยก็ถึงร้านเป็ดนะครับ ชื่อดังของ London แล้ว ชื่อร้านว่า Gold Mine นี่เขามีการโฆษณาด้วยนะว่า probably the best roast duck in London ก็คืออาจจะเป็นเป็ดย่างที่อร่อยที่สุดใน London ก็ได้นะฮะแต่ว่าร้านนี้ยังไม่มีคิว เราน่าจะเป็นคนแรกหรือเปล่า one person เป็นลูกค้าคนแรกเลย thank you คือ Gold Mine อ่ะจะมี สอง สาขาใช่ปะที่ Queensway หรือว่า Bayswater เอ้ยไม่ใช่ Queensway กับ Bayswater ที่เดียวกันกับที่ Chinatown นะครับ แล้วหลายๆคนก็บอกว่าเออที่สาขา Original ตรงนั้นอ่ะมันอร่อยกว่า แต่ว่า จริงๆนะก็อยากไปตรงนั้นแหละ แต่ว่าไทม์ไลน์อย่างเงี้ยมันไม่ได้ แล้วไอ้คลิปตะลุยกิน London มันก็ค่อนข้างแน่นแล้วนะ แล้วไอ้คลิปเนี้ยมันอยู่ใน Chinatown พอดีนะก็เลยจับมันอยู่ใน category ใน Chinatown เพราะว่านึกถึง Chinatown อาหารจีนก็นึกถึงเป็ดใช่ปะหมูกรอบ หมูแดง ติ่มซำอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีไปกินติ่มซำอะไรอย่างงี้ด้วย เมนูเด็ดที่ต้องสั่งก็คือเป็ด นี่ roasted duck เขามีทั้งหมด สาม ราคา quarter half แล้วก็ whole เราสั่งแค่ quarter ก็พอเนาะสิบเก้า ปอนด์หนึ่งส่วนสี่แต่หนึ่งส่วนสี่กับ half มันต่างกันไม่เยอะเลยแต่เรามาคนเดียว ถ้าเกิดเรามามากันสองคนสั่ง half ก็คุ้มกว่าเพราะ half ยี่สิบสอง quarter ก็คือ สิบเก้า โอ้ ได้มาแล้วอาหารเร็วมากนะครับ นี่เป็ด หอมมาก อาหารมาเร็วมากยังไม่ทันขายของเลย คืออยากจะบอกว่าก่อนมาทริปเนี้ยนัดไปทำเลเซอร์ที่กังนัมคลินิกมาเรียบร้อยแล้ว คือทำมาแบบทั้งตัวเลยไม่ว่าจะเป็นหนวดนะฮะเครานะครับรักแร้ก็ทำมาเปิด แล้วก็มีน้องชายแล้วก็ขาคือทำมาแบบหมดเลยแบบทั้งตัวนะแล้วตอนที่ทำขานัดประทับใจมากคือเขาเอาเบตาดีนอะมากรีดเป็นตารางตารางตารางตอนแรกนะก็งงว่ากรีดทำไมจะจะล้างล้างขาให้มันสะอาดก่อนเหรอเขาบอกอ๋อเปล่าค่ะคือกรีดไว้เขาจะได้ทำเลเซอร์ให้มันง่ายขึ้นแล้วก็ทำแบบละเอียดแบบ จนแบบ เฮ้ยละเอียดเกินไป แล้วอันเนี้ยทำแล้วมันดีต่อสุขภาพผิวด้วยเพราะว่าเลเซอร์ที่เขาใช้อะมันเป็นแบบ long pulse เอ็น ดี แย ก็คือจะเป็นเลเซอร์ที่ลงไปทำลายเซลล์รากขนเลยทำให้ขนน่ะมันอ่อนลงแล้วก็ไอ้ขนที่งอกใหม่อะมันก็หลุดออกไปนะครับก็ทำให้มันแบบดีอะแล้วทำรอบนี้อย่างที่บอกคือนัทอะเคยทำพวกเลเซอร์รักแร้หนวดอะไรเงี้ยมาก่อนอยู่แล้วพอเนี้ยมันมาเก็บแบบขนปลายๆเวลาเราทำมานานแล้วมันก็จะขึ้นมาทีละนิดทีละนิดใช่ป่ะบางทีบางคลิปอะน่าจะเห็นขนขนนะเป็นแบบเส้นๆอ่อนๆแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีเลยเกลี้ยงเลยเพราะว่าไปเก็บมาแล้วแล้วคือไม่เจ็บเลยไม่ต้องแปะยาชาจะมีบริเวณรักแร้ที่เจ็บนิดนึงน้องชายก็ไม่เจ็บเพราะว่าก็ทำมานานแล้วแล้วก็ไม่ต้องแปะยาชาเหมือนกันแล้วรู้สึกก็ โล่งมากสบายมากนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าทำดีไหมเจ็บหรือเปล่าแบบมีคำถามในหัวว่าทำแล้วมันจะเป็นยังไงดูแลรักษาตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะก็มีทำคลิป คิว แอนด์ เอ ไปให้แล้วแต่บอกตรงว่าครั้งแรกอะเจ็บนะเออนะก็มีทำคลิปครั้งแรกว่าเหมือนกันรีวิวครั้งแรกแบบเป็น experience จริงๆแล้วทำจริงๆก็คือเจ็บแบบเจ็บทายาชาแล้วก็เจ็บแต่พอรอบหลังๆแล้วอะมันก็ไม่เจ็บแล้วไปดูได้ในคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับคนที่ไม่รู้ว่าทำแล้วดีไหมจะเจ็บหรือเปล่าไปลองทำฟรีเลยที่กังนัมคลินิกเขาจะให้ทำรักแร้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับที่ทั่วประเทศเลยมีแบบเยอะมากๆนะฮะสาขาเลือกใกล้บ้านได้เลยเดี๋ยวขึ้นแปะสาขาเอาไว้ให้นะครับตรงนี้อ่ะเป็นแบบใหญ่ๆเลยนะครับเพียงแค่ add ไลน์ แอด แอดกังนัมคลินิกแล้วก็ไปไป redeem กับเขาที่หน้าสาขาได้เลยหรือ add ไลน์แล้วก็คุยกับเขาก่อนก็ได้หวังว่าทุกคนจะชอบการทำเลเซอร์นะครับ มันดีจริงๆโอเคเดี๋ยวเรามากินเป็ดกันต่อนะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวขอย้ายมุมกล้องเป็นแบบแบบนี้แล้วกันจะได้เห็นเป็ดไปด้วย โอเคอันนี้เป็ดที่น้าสั่งมาคือเป็นแบบไม่ติดกระดูกตะกี้เขาถามว่าเอา bone หรือไม่เอา bone แล้วก็ไม่เอา bone นะครับคือน้ำเขาแบบดูดีมากเลยเนี่ย น้ำราดเป็ดเขาดูแบบเข้มข้น มันดูแบบไม่เลี่ยนอะ แล้วเขาก็จะให้ chili oil มาเหมือนเดิมทุกร้านอาหารจีนจะมีแบบนี้พริกเผ็ดๆมาชิมเลยแล้วกัน อืม ขอเวลาเคี้ยวแป๊บ คือหนังเขาอ่ะมันจะแบบ ไม่ได้กรอบนะหนังเขาจะแบบนุ่มๆแล้วก็มีแบบว่าความมันๆของเป็ดอ่ะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้เลี่ยนเลยอ่ะ อืม นุ่มแต่ไม่เลี่ยนตอนแรกดูหนังมันดูแบบหนาๆน่าจะแบบกัดแล้วแบบไม่ขาดกินแล้วแบบ หยืดๆคอแต่ว่าไม่ให้เลยแล้วเป็ด surprisingly good เดี๋ยวจะจิ้มกับ chili oil น่าจะอร่อยขึ้นเพราะอันนี้มันได้แต่รสเผ็ดอย่างเดียว ดีมาก อร่อยมาก ทุกคนดูเป็ดดิเขาหั่นมาชิ้นหนาแบบเนี้ยแล้วหนังมันแบบก็หนานะเนี่ยเห็นป่ะหนังภายนอกมันดูมันเลี่ยนเนาะ แต่กัดเข้าไปแล้วคือไม่ใช่เลยอ่ะ งงมาก กัดแบบ แป๊บเดียวขาด ไม่เหนียว ส่วนตัวข้าวเขาจะเป็นแบบสไตล์ ร่วนๆแห้งๆนะครับก็เป็นสไตล์ข้าวอาหารจีนนะรู้สึกว่าจะเป็นสไตล์นี้หมดเลยอย่างร้านที่แล้วก็เป็นพอมันแบบว่าข้าวแห้งๆเนี่ยพอมันไปเจอน้ำน้ำเป็ดราดเข้าไปมันก็เข้ากันดีนะถ้าเกิดอย่างใช้ข้าวที่มันแบบอ่าแฉะๆอย่างเงี้ยมันพอมันโดนน้ำก็จะยิ่งแฉะ กินคนเดียวหมดจานได้เลยนะเนี่ยใกล้หมดแล้วเนี่ย อร่อย ถ้าเกิดสาขา original มันอร่อยมากกว่านี้มันก็คง อร่อยแบบ beyond แล้วไม่ต้องกินแล้วมาได้ร้านนี้ จริงๆมันมีอีกเมนูหนึ่งที่อยากลอง เป็นบะหมี่ lobster แต่ว่ามาคนเดียวเกรงว่าจะกินไม่ไหวก็ไม่ได้สั่งขอเบรกก่อนได้ไหมอยากไปกินแบบชานมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอเบรกติ่มซำก่อน เดี๋ยวไปกินติ่มซำก่อนแล้วค่อยชานมเดี๋ยวกลัวร้านมันจะปิดไม่ปิดหรอกเดี๋ยวไปกินชานมก่อน ตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะครับวิธีการสั่งเนี่ยจะต้องสั่งผ่านแท็บเล็ตก็สะดวกต่อผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายอ่ะเอา milk tea นะครับอันนี้โอ้โหสะท้อนหน่อยนะทุกคนจะมีชาให้เลือกเยอะมากเลยโฮจิชะ golden milk tea Earl Grey อู่หลง honey milk tea อะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะนั่นน่ะอยากลองอันนี้ เห็นปะ เกนไมชะ milk tea แต่ว่ามันของหมดอ่ะ แล้วนี่แล้วกัน Golden Sugar Milk Tea ธรรมดาแล้วกันปึ๊บ Cold Regular Size Regular Ice Topping ไข่มุกเพิ่มแล้วกันนะทั้งหมดเบ็ดเสร็จก็หกดอลลาร์เอ้ยไม่ใช่หกปอนด์ก็ ก็สองร้อยสี่สิบ ราคาแรงอยู่นะเนี่ย เรียบร้อย ทุกคนสรุปว่าชานมแก้วนี้แก้วละ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เป็นชานมที่แพงที่สุดในชีวิตของนัทเลย แพงมาก ไหน ขอลองหน่อย อืม อืม คือไข่มุกมันอร่อยมากเลยนะ แต่ชาชาเฉยๆ อืม ไข่มุกคือแบบโคตรดีหนึบหอมหวานเป็นความหนึบที่ ไม่เคยได้ texture แบบนี้ที่ไหนมาก่อนในในกรุงเทพอะมันหนึบแบบ หนึบแบบไม่เหนียวอะแต่ชาโอ้โห ถ้าเกิดชาดีกว่านี้นะมันจะแบบคุ้มค่ากับราคามากอันนี้คือชามันยังไม่ค่อยหอมเท่าไหร่เออคือรสชาติมันได้นะรสชาติมันดีชามันน่าจะเป็นสไตล์แบบปรับให้เป็นรสชาติของคนอังกฤษเหรอชาแบบแต่ว่าจริงๆแล้วร้านมันร้านมันแบรนด์ของญี่ปุ่นนะอืมชามันไม่ได้หอมหอมมากเท่าไหร่อ่ะ ไข่มุกคือเอาไปสิบเต็มสิบชาให้ เจ็ดจุดห้าเต็มสิบ ถ้าชาอร่อยกว่านี้ก็คือ จะ love มากแต่ก็ดีกินแก้ขัดได้นะเพราะเราคิดว่าร้านชาเนี้ยก็ถือว่าอร่อยแล้วใน London นะ ร้านต่อไปนะครับร้านที่สี่มีชื่อว่า เถาเถาจูเป็นร้านติ่มซำแล้วก็ที่นั่งมันจะมีแบบ outdoor indoor แต่นั้นขอเลือก indoor แล้วกันตอนนี้แดดแรง ให้ดูเมนูหน้าร้านก่อนก็จะมีพวกเนี่ยขนมจีบฮะเก๋าซาลาเปาต่างๆแบบว่าปอเปี๊ยะทอด ก็คือ typical ติ่มซำทั่วไปเลย นะฮะก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรเงี้ยมีหมดด้วยความที่ไม่อยากสั่งเยอะเดี๋ยวจะอิ่มจุกนะฮะก็เลยสั่งไปแค่สองเมนูเป็นฮะเก๋าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งนะครับอันนี้อันแรกจะเป็นฮะเก๋าก็มาแบบร้อนๆนะฮะดูจากภายนอกแล้วกุ้งก็ ก็ดูแน่นอยู่นะ จะจิ้มกับ chili oil เดิม ร้อน ตัวกุ้งตัวฮะเก๋าอะอร่อยนะแต่แป้งมันแบบ ขาดง่ายไปหน่อยแล้วมันไม่ค่อยฟินอะ อืมแป้งมัน แป้งมันดูหนุบๆไปหน่อย ถ้าแป้งแบบดีกว่านี้จะ perfect เลยอะเพราะไส้ข้างในคือเขาทำมาดีแล้วกุ้งแบบเต็มเต็มคำ ใดๆก็คือกุ้งดี แต่แป้งยังไม่ผ่าน เมนูที่สองจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้ฟองเต้าหู้ทอดแล้วก็มีกุ้งอยู่ข้างใน พอเปิด ไอ จี แล้วเห็นแบบเมนูนี้ดังมากก็เลยลองสั่งมา นะ ว้าว มันรู้สึกไม่ว้าวอะ แบบ เต้าหู้มันไม่กรอบแล้วมันก็เหนียวอะ อืมไม่ปลื้ม สั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งธรรมดาอร่อยกว่า อืม ถือว่าร้านนี้อยู่ในเกณฑ์โอเค มาลองได้แต่อาจจะแบบไม่ปลื้ม หรือว่าเราสั่งผิดเมนูวะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านต่อไปนะครับ ตอนนี้อิ่มมากแต่ว่าก็ยังไม่หยุดกิน <laughs> มันมีอีกสองร้านที่น่าอยากลองนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือร้าน Old Town เก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นร้าน popular มากๆเลย เป็นร้านที่โด่งดังมากๆในหมู่นักเรียน แล้วก็หมู่นักท่องเที่ยว แล้วก็หมู่คน local ด้วยนะฮะ โอเคทุกคนเมนูที่ต้องสั่งร้านนี้เรียกว่า แอล เอส อี Fried Rice นะครับก็เป็นข้าวผัด แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือข้าวผัดอะไร มันเป็นแบบว่าหมูผัดกับไข่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามเขาว่าจริงๆแล้วมีรูปอยู่ต้องการเมนูนี้ แล้วก็ถามเขาว่าอันนี้เรียกว่าอะไรเขาบอกว่า แอล เอส อี Fried Rice แล้วนะก็ถามว่ามันอยู่ตรงไหนของเมนู ซึ่งมันไม่มีในเมนูทุกคนมันเป็นแบบเมนูลับโค้ดลับที่เราต้องบอกเขาว่าเอา แอล เอส อี Fried Rice ตลกไหมเออมันน่าจะเป็นแบบเมนู ฮิตในหมู่วัยรุ่น แต่ตอนนี้ในร้านเขากลิ่นหอมชามากเลย สั่งชาหรือสั่ง lemon iced tea ดีไหมเนี่ย เห็นทุกโต๊ะสั่ง จริงๆที่สั่ง ice lemon tea ไปเนี่ย มันเหมือนกับเป็นเครื่องดื่มประจำที่ต้องสั่งในในฮ่องกงเวลาเราไปร้านอาหารในฮ่องกงมันชอบมีเมนูนี้เป็นเมนูเด็ด มาลอง อืม ว้าว มาเร็วมาก โอ้โห มันน่ากินมากทุกคน <laughs> โอ้หอมมาก คือมันเหมือน feel แบบหมูกระเทียมปะมัน feel แบบเหมือนหมูไปทอดเป็น pork chop อะทอดก่อนแล้วก็มาผัดกับไข่ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับข้าวผัด แล้วก็ไข่ดาวอีก มีไข่ในข้าวผัด แล้วก็มีไข่บนหมูอีกก็คือสายไข่ ก็คือใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ จะกินยังไงให้หมดก่อน ไม่มีทาง อืม เออ คือหมูเขานุ่มนะแล้วก็ทำมาหอมพริกไทย แล้วตัวน้ำที่ราดมากับหมูมัน feel เหมือนแบบราดหน้า เหมือนหมูทอดในราดหน้าไข่อะอะไรอย่างนั้นนะน้ำราดหน้า ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเสิร์ฟกับเส้นใหญ่ราดหน้าน่าจะอร่อย ลองกินกับข้าวดู มันก็เป็น comfort food ดีอ่ะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แล้วก็โปรตีนเยอะ ไข่เยอะ แล้วข้าวก็ผัดข้าวผัดผัดมาแห้งๆ แต่รสชาติโดยรวมก็คืออย่างที่บอกมันเป็นแบบเหมือนรสชาติที่เราคุ้นเคย ไม่ได้มีอะไรหวือหวา มิติของรสชาติมันไม่ได้ว้าว แต่ว่ามันได้ความแบบอลังของของของเมนูอ่ะ อืม แต่ต้องยอมรับว่าหมูเขานุ่มแล้วก็อร่อยนะ อืม เป็นแบบเมนูอาหารกลางวัน เด็กมหาลัย แอล เอส อี ได้ เยอะมากจริงๆ ไม่สามารถกินหมดชามได้จริงๆ ก็เลยห่อกลับ <laughs> เดี๋ยวเอาไปกินต่อคืนนี้ เพราะว่าคืนนี้น่าจะไม่ได้ออกไปไหนแล้ว ร้านสุดท้ายของ Chinatown นะครับ ขอจบลงด้วยร้านไอศครีม เป็นไอศครีมของอ่าสไตล์ฟิลิปปินส์จากรูปแบบมันดูเหมือนไอติมเผือกเลยนะนั่นก็ไม่รู้ว่ามันคือเผือกจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวขอไปดูเมนูหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับ มีชื่อร้านว่า Mamasons มา Mamasons Dirty Ice Cream ไปกันเลยปะระหว่างทางเดินไปที่ร้านขนม เจอกับเวิ้งใหญ่ๆ ตรงนี้มันดูเป็นเยาวราชมากๆ แบบมีโต๊ะให้นั่งทาน แบบซื้ออาหารมานั่งกินบนโต๊ะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเราหันขวามาตรงเนี้ย มันจะเป็นซอยที่มีขายแต่ชานมไข่มุก จริงๆก็ไม่ใช่ไม่ชานมหรอกเป็นร้านร้านชาแล้วกัน เนี่ยร้าน Happy Lemon ร้านคัปปชา ร้านก็คือเป็นร้านแบบเครื่องดื่มแบบ to go อ่ะ เป็น drink อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีแต่ร้านเครื่องดื่มทั้งนั้นเลย โอ้นี่ไง นี่คือไอติมที่เราจะกิน เอ้าเจอเฉยเลย อ่าโอ้โห คนแน่นมาก คนเยอะมาก อ่า คือที่อยากลองอ่ะ คืออันนี้ เป็น Brioche Ice Cream Sandwich นะฮะ เป็น best seller ของเขาเลย อืมหนึ่งอัน Purple Yam Filipino Purple Jam อ่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ Add to order โอ้ ได้มาแล้วทุกคน ดูดีมาก มันไม่มีโต๊ะอ่ะ แต่เราไปยืนกินข้างนอกเหรอ <laughs> เนื่องจากในร้านไม่มีที่นั่งทานก็เลยเอามานั่งกินตรงเวิ้งเนี่ย เวิ้งที่เราก่อนเข้าไปนะฮะ คือมันเหมือนน่าจะเป็นไอติมเผือกแหละ แล้วก็เป็นขนมปังบริออชสีมันดูน่ากินมากเลยแบบม่วงแป๊ดเลยอะชิมไอติมก่อน โอ้ ไอติมเผือกอร่อยมาก เข้มข้น เหมือนแบบเผือกไผ่ทองที่เจ้มจนแล้วก็ แล้วก็หอมเผือกแต่หวานนะ เหมือนไอติมวอล ที่เป็นรสเผือก แล้วแบบเข้มข้นคูณสองอ่ะ นึกออกปะที่เป็นไอติมแท่งอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวเรากินพร้อมกับ ขนมปังนะฮะ ขออนุญาตใช้ช้อน กลัวมือเลอะ ว้าว แล้วคิดว่าแป้งอ่ะไม่ได้เป็นจุดขายของเขานะว่าไอติมอ่ะเป็นจุดขายเพราะแป้งรู้สึกว่าเฉยๆ ถ้าแป้งเขาทำมากรอบ กว่านี้แล้วนุ่มฟูกว่านี้ จะอร่อยมาก จริงๆเราสั่งแต่ไอติมอ่ะก็ฟินละไอติมนิ่มมากนิ่มมากเสียงหลงเลย จริงๆข้างๆมันมี ร้านที่ชื่อว่า Chinatown Bakery แบบขายพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยก็ดูคนเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ากินไม่ไหวแล้วจริงๆทุกคนวันนี้นะ อิ่ม <laughs> อิ่มมากๆ ก็ถือว่าเป็นย่านที่แบบคึกคักนะฮะเพราะว่าประชากรจีนก็เยอะแล้วก็คนที่ชอบอาหารจีนก็เยอะแล้วแหล่งนี้ก็คือเป็นรวมร้านอาหารจีนอ่ะนับว่าถ้ามาตอนช่วงเย็นๆหรือวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะแบบเยอะมากแน่ๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอิ่มมากๆเลยแล้วก็ใครที่อยากจะ เที่ยวแบบ worry free เรื่องขนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมไปทำเลเซอร์มาก่อนนะครับที่กังนัมคลินิกนะฮะเลเซอร์ได้ทั้งตัวเลยหนวดเครารักแร้น้องชายแล้วก็ขานะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สิ่งที่บ่งบอกเป็นเวิ้งชานมไข่มุกก็คือถังขยะเป็นแบบ ถ้วยๆแบบเนี้ยเป็นหลอด ทรงกระบอก <laughs> ตลกดี